เล่นกับตอนนั้นคือลุงหมานะครับศรีมนนท์นะครับก็
อืม
ก็มีน่าจะพอคนรู้จักเยอะเหมือนกันเพราะแกเริ่มเล่นมาจากที่ปายนะครับเนาะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่จราจรปุ๊บตอนนั้นก็แกคุณลุงแกก็หาคนช่วยเล่นก็ไปช่วยเล่นด้วยกันนะครับ
อืม แรงบันดาลใจอะไรอะคะทำให้เราต้องมาใช้โครงการนี้
แรกๆ คือแรกๆคือเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วครับเนาะแล้วก็พอดีมา
อ๋อ
มีได้ไอเดียจากคุณลุงคุณลุงก็ให้เล่นไปพบเล่นไปเล่นไปพบเดี๋ยวมัน คือมีความสุขที่ได้รับแล้วก็ไปแบ่งปันให้น้องๆนะครับที่เห็นเขาบางทีก็
ค่ะ
เห็นเขารอยยิ้มปุ๊บมันก็หายเหนื่อยครับ
เพราะส่วนใหญ่เขาบอกว่าบางทีตำรวจอันนี้ขอโทษนะคะการการตำรวจในส่วนใหญ่กับประชาชนในพระจราจรนี่จะมีปัญหากันเรื่องของของใบสั่งการเขียนอะไรเงี้ยกฎจราจรต่างๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการรีดไถอันนี้เราต้องต้องยอมรับเฉพาะบางท่านนะคะ แต่แต่ดาบสามารถที่จะลบรอยของความเป็นตำรวจจราจรแล้วเอาเอาส่วนที่ที่ได้ตรงนี้ไปแบ่งปันเรามีแนวคิดยังไงอะคะ เป็นการแก้ภาพลักษณ์ให้กับตำรวจด้วยกันเองหรือยังไงหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งก็มีประมาณนั้นนะครับเนาะแล้วก็พยายามจะสร้างภาพลักษณ์ดีๆให้กับตำรวจบ้างนะครับเนาะก็คือ อยู่จราจรมาก็สิบกว่าปีแล้วครับก็เรื่องนี้ก็ เป็นปัญหาเข้าใจครับ
ก็เข้าใจนะมันเป็นธรรมชาติอะนะ
ใช่ครับธรรมชาติ
บางทีประชาชนเองก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ประชาชนเองก็ยื่นยื่นในสิ่งที่ที่ไม่ถูกต้องให้กับตำรวจเองก็มี
ใช่ครับ
ต่างคนต่างก็ต้องอันนี้มันก็เป็นเรื่องของนานาจิตตังนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเชื่อว่าดาบต้องมีเขาเรียกว่า
ครับ
แรงบันดาลใจอะไรต่างๆรวมไปถึงหลักการดำเนินชีวิตที่จะสอนผู้คนในเป็นอาจจะเป็นตำรวจรุ่นน้อง ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาแล้วเราสามารถจะมาทำตรงนี้เพื่อเป็นการแบ่งปันให้ทั้งที่จริงแล้วเงินเดือนข้าราชการเราก็ไม่เยอะเนาะ
ครับไม่เยอะครับ
แต่เราก็ทำตรงนี้เพื่อเพื่อเป็นการให้ได้
ครับใช่ครับมีความสุข
ค่ะ ขอหลักการดำเนินชีวิตง่ายๆที่จะสอนรุ่นน้องที่อาจจะดำเนินรอยตามดาบ
ก็ ก็ทำยังไงก็ได้ครับคือไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรก็แบ่งปันกันช่วยเหลือกันตามที่
ค่ะ
เราพอช่วยได้นะครับ มันจะมีความสุขขึ้นมาจากใจแล้วก็จะทำให้เราสุขภาพดีหรือว่า กิจการอะไรเราก็ดีครับ ถ้าว่างๆก็มีโอกาสก็มาแวะเวียนเยี่ยมกันหรือจะมาแจมหรืออะไรกันได้ทุกคนนะครับยินดีทุกคนครับ
ที่ไหนคะถ้าเกิดใครอยากเจอดาบกิตตพัฒน์ เสาคำตำรวจน้ำดีนะคะต้องบอกตำรวจน้ำดีภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็ ก็ที่ถนนคนเดินเชียงใหม่นะครับโซนหน้าสภ.เมืองเชียงใหม่นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับทุกเย็นวันอาทิตย์นะครับ
แล้วยืนยันจะเล่นอย่างนี้ตลอดไปจนแม้ถึงเกษียณแล้วจะกลับมาเล่นไหมคะ
ก็น่าจะถ้าสมมุติว่าก็พยายามมองอยู่ว่าจะดึงตำรวจที่ใครมีแบบนี้ก็พยายามจะฝากเขาไว้แล้วพบอาจจะไม่ถึงเกษียณก็ได้นะครับอาจจะถ้ามีคนรับช่วงต่อแล้วนี้ก็อาจจะยกให้เขาไปนะครับครับใช่ครับประมาณนั้นก็อยากจะให้ภาพลักษณ์ตำรวจก็คือตอนนี้ยังหาคนที่คือเล่นแบบตำรวจมา
อืม เจริญรอยให้มาเจริญรอยตามเรานะคะในสิ่งดีๆ
support ในเรื่องการดนตรีได้ถ้าเป็นตำรวจได้ยิ่งดีไงบางที ไปเล่นที่อื่นปุ๊บมันก็ยังไปยาก
คือยังไงเราก็รักในอาชีพตำรวจเรา
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเครื่องแบบของเราเราก็อยากให้ประชาชนรักเป็นที่รักของประชาชนเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะดาบตำรวจกิตพัฒน์นะคะเสาคำผู้บังคับหมู่งานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นได้ยิ้มแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ